สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำไม้แหลมนะคะ แล้วก็เทียนมาประกอบเข้ากันค่ะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งที่เป็นด้านแหลมนะคะ สอดเข้าไปตรงส่วนของฐานด้านล่างของเทียนค่ะ ตรงไส้กลางนะคะ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะคะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเทปใสมาพันตรงส่วนฐานด้านล่างตรงนี้ค่ะ พันย้ำสัก2รอบค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ และต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนำเทปพันก้านมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พันให้รอบตรงส่วนของฐานด้านล่างตรงนี้ค่ะ โดยพันให้ได้ระยะ1เซนติเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และต่อไปค่ะในส่วนของธูปค่ะ ให้เพื่อนๆนำธูปมานะคะ จากนั้นเราจะเหลือตรงส่วนของก้านของธูปไว้เพียง1เซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำไม้แหลมมาพันยึดติดเลยค่ะ ทำย้ำสัก2รอบค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเทปพันก้านมาพันค่ะ ในส่วนของธูปนะคะ ก็พันให้ได้ระยะตรงส่วนของเทปพันก้านตรงนี้1เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของธูปแล้วก็เทียนในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาดูในส่วนของวิธีการทำในส่วนของขั้วชบาในลักษณะนี้นะคะ วิธีการทำนะคะให้เพื่อนๆนำในส่วนของขั้วชบามานะคะจากนั้นตรงส่วนของรูตรงกลางนะคะเราก็เจาะเพื่อขยายรูให้ตรงส่วนของไม้แหลมสอดลงมาได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะตรงส่วนของกลีบเลี้ยง ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 1 นิ้ว จำนวน 5 เส้น จากนั้นนะคะเราก็จะตัดปลายเส้นริบบิ้น1ฝั่งให้เป็นลักษณะมุมแหลมและอีก1ฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมโค้งมุมเว้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาจะตัดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู2เส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้น จากนั้นนะคะตัดตรงส่วนด้านปลายฝั่งด้านบนให้เป็นลักษณะมุมโค้งค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะพลิกกลับด้าน แล้วก็ตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ และต่อไปนะคะตรงส่วนของปลายเส้นที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะเราก็ตัดเฉียงทั้งฝั่งซ้ายและขวาค่ะ แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งฝั่งก็พลิกกลับด้านแล้วก็ตัดในลักษณะเดียวกัน เนี่ยค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ตัดในรูปแบบเดียวกันแล้วก็ให้ขนาดให้ได้ขนาดที่เท่ากันทั้ง5เส้นหรือว่า5กลีบนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตรงส่วนของกลีบเลี้ยงมาประกอบเข้ากับขั้วชบา เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหันแนวเส้นริบบิ้นนะคะที่จะเป็นลักษณะมุมโค้งของเส้นหงายขึ้นแบบนี้จากนั้นยิงส่วนของกาวร้อนเข้าไปตรงมุมตัดด้านตรงฝั่งขวาตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องยิงกาวเยอะนะคะยิงแค่นิดเดียวพอค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ติดเข้าไปที่ขั้วชบาค่ะ จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางแล้วก็จัดตรงส่วนของด้านปลายให้ได้ระยะตามที่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันจนกว่าจะครบทั้ง4กลีบค่ะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในส่วนของขั้วชบาในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของวิธีการทำกลีบดอกเป็นกลีบคู่ในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดู2คู่นะคะแล้วก็อีก8คู่ปาทำเตรียมไว้แล้วนะคะเรามาดูวิธีการทำค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด2สีนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีไหนก็ได้ตรงนี้ตามชอบนะคะจากนั้นให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว2นิ้ว จำนวนสีละ10เส้นค่ะ และเมื่อเราตัดความยาวได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะนำเส้นริบบิ้นนะคะมาตัด1ฝั่งให้เป็นมุมแหลมแล้วก็อีก1ฝั่งให้เป็นลักษณะมุมตรง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ เพื่อนๆจะตัดพร้อมกันทีละ 2-3 คู่ก็ได้นะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะ จากนั้นนะคะตัดปลายริบบิ้น1ฝั่งให้เป็นลักษณะมุมแหลม เพื่อนๆจะตัดแหลมมากแหลมน้อยเฉียงมากเฉียงน้อยก็ตามชอบนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเส้นริบบิ้นมาประกบคู่กันนะคะ โดยปาจะใช้สีเข้มทับสีอ่อนค่ะ จากนั้นเว้นระยะด้านปลายตรงส่วนนี้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ และต่อไปค่ะตรงส่วนของปลายเส้นฝั่งขวาให้เพื่อนๆพับครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะเป็นการประกบเข้าหากันในรูปแบบนี้ จากนั้นนำตัวแม็กมาค่ะ ให้เพื่อนๆยิงแม็กเข้าไปโดยลูกแม็กนะคะให้อยู่พอดีกับขอบเส้นริบบิ้นด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะจนกว่าจะครบทั้ง10คู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ แล้วเมื่อเพื่อนๆทำครบทั้ง10คู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำในส่วนของกลีบที่เราเตรียมไว้มาประกอบเข้าเป็นดอกในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาทำเตรียมเสร็จไปแล้ว1ดอกนะคะ จากนั้นจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอีก1ดอก เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำกลีบมาเลยนะคะ1กลีบ จากนั้นนะคะ ยิงตรงส่วนของกาวร้อนเข้าไปตรงส่วนของสันลูกแม็กตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงขอบด้านบนตรงนี้นะคะ ยิงกาวร้อนประกบเข้าไปเลย แบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะนำหลอดมาค่ะ จากนั้นก็ประกบหลอดเข้าไปนะคะ โดยปลายหลอด กับขอบเซเลบินนะคะ เราประกบให้ได้ระยะ1เซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จัดให้ตรงค่ะ ต่อไปค่ะ กลีบที่2ค่ะ ก็ยิงกาวในตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆจับตรงฝั่งด้านบนตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ร้อนมือเนาะ จากนั้นก็ ติดเข้าไปตรงฝั่งด้านขวาจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ 1ดอกนะคะ เราจะติด2ชั้น ชั้นละ5กลีบค่ะ ต่อไปกลีบที่3ค่ะ ก็ติดเวียนไปทางขวาเรื่อยๆค่ะ จัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ กลีบที่4ค่ะ และสุดท้ายกลีบที่5ค่ะ เมื่อติดครบทั้ง5กลีบแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปค่ะ ชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2นะคะ เราจะติดสับหว่างกันค่ะ จากนั้นก็ติดลดหลั่น ให้ต่ำลงมาค่ะ เว้นระยะตามชอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กลีบต่อไปก็ติดสับหว่างกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5กลีบค่ะ เมื่อเราติดชั้นที่2จนครบทั้ง5กลีบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็รอให้กาวเย็นตัวสักพักหนึ่งค่ะ และเมื่อกาวเย็นตัวแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะตัดตรงส่วนของด้านปลายเส้นริบบิ้นนะคะ ให้เป็นลักษณะมุมเฉียงค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดในลักษณะเดียวกันจนกว่าจะครบทุกเส้นเลยค่ะ และเมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงส่วนของปลายเส้นริบบิ้นฝั่งขวาตรงนี้ออก โดยการตัดให้ชิดลูกแม็กมากที่สุดค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดตกแต่งให้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำในส่วนของดอกไม้ของเรานะคะ มาไปประกอบเข้ากับธูปและเทียนค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ปาจะทำในส่วนของธูปก่อนค่ะ เมื่อได้ธูปมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสอดปลายไม้นะคะ เข้าไปตรงส่วนของกึ่งกลางหลอดค่ะ จากนั้นก็ดันเข้าไปให้สุดเลยค่ะ ค่อยๆดันเข้าไปให้ชิดนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำขั้วชบามาค่ะ จากนั้นสอดไม้แหลมนะคะ เข้าไปตรงกึ่งกลางเลยค่ะ จากนั้นก็ดันขั้วชบาขึ้นไปให้สุดค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำฟอลเทปหรือว่าเทปพันก้านมาพันตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ระยะในการพันนะคะ ให้เพื่อนๆวัดระยะเอาตามความเหมาะสมเลยนะคะ วิธีการพันก็พันให้ชิดคอดอกมากที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของธูปก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปในส่วนของเทียนค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ สอดปลายไม้เข้าไปตรงส่วนของกึ่งกลางหลอดเลย จากนั้นก็ดันเข้าไปให้ชิดค่ะ ต่อไปก็ นำขั้วชบามาค่ะ แล้วก็สอดไม้เข้าไปเลยค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนเทียนโทษทีค่ะ เหมือนธูปนะคะ แบบนี้นะคะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็ นำเทปพันก้านมาพันค่ะ ค่ะในส่วนของเทียนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ